พบกับรายการเลาะๆแระแระ
ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้พบกับรายการเลาะๆแระๆอีกเช่นเคยครับผม เนี่ยมื้อนี้เฮาอยู่ที่ สนามของ BG ปทุมนะครับหรือว่า Leo Stadium นะครับ มันเป็นอยู่ แถวๆนี่นะครับใกล้ๆผมนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่การได้มาเบิ่งบอลนะครับในมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ตื่นเต้นแฮงนะครับสำหรับผมนะครับถามว่ามื้อนี้เชียร์ทีมไหนนะครับ ผมมาเชียร์เมืองทองครับแต่ว่า ผมมาเชียร์อยู่ BG นะครับ แต่ว่าผมก็เลยใส่เสื้อทีมชาติไทยมานะครับ แต่ว่าบ่ได้เข้าฝั่งเมืองทองนะครับ ผมอยู่ ฝั่งเจ้าบ้านครับเพราะว่าคนมันหลายนะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับอยู่หน้าสนามนะครับ ผมก็นั่งกินข้าวอยู่นะครับ นั่งสิรอเวลาอีกจักหน้อยนะครับว่ามื้อนี้เตะทุ่มครึ่งนะครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์เตะทุ่มครึ่งนะครับกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับระหว่าง BG ปทุมนะครับ แล้วครับบรรยากาศตอนนี้นะครับก็ถือว่าคนหลายแฮงนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับหน้าสนามนะครับ ฟ้าฝนก็ ครึ้มๆแน่จะน้อยนะครับ นี่ คนมาเบิ่งก็หลายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าสนามนะครับ เดี๋ยวเรารอจะเข้าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เบิ่งตอนที่เขาไปนะครับ แล้วเจอกันครับผม ถ่ายแล้วเหรอแล้วครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้นักเตะกำลังวอร์มอยู่นะครับ นักเตะตอนนี้กำลังลงสนามมาวอร์มนะครับเขาเข้ามาสนามเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเหยียบสนาม BG ปทุมนะครับ หรือว่าลีโอสเตเดียมนะครับเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งบรรยากาศในสนามนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ทันเตะนะครับ แต่ว่ามันจะเตะประมาณ1 ทุ่ม 30 นาทีนะครับหรือว่าทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับนักเตะกำลัง วอร์มอยู่นะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นเมืองทองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับ BG ปทุมนะครับ
ไม่เคยเปลี่ยน
นี่นะครับ แฟนบอลนะครับ แฟนบอลเยอะแยะเลย
การทำขนมให้กับคนที่เรารัก
ผมมาเชียร์เมืองทองนะครับ
ต้องใส่ใจในทุกรายละเอียด
ผมไม่ได้มาเชียร์บีจี เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งบีจีไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมเป็นเจ้าบ้านนะครับ
เปรียบเสมือน ความพิถีพิถัน
มันหลายนะครับผมเลยต้องอยู่ฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ
ของยูโรเค้กครีมนมฮอกไกโด
นะครับเดี๋ยวเราจะสิเบิ่งตอนที่ มันจะเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันยังพันเตะภายในอีกพุ่นละ อีก30 นาทีพุ่นละครับมันจะสิเตะนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับตอนนี้เตะกำลังมาวอร์มนะครับ ในสนามนะครับ ตอนนี้ผมก็กินเบียร์เรียบร้อยแล้วครับเบิดแล้วครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่นักเตะออกมานะครับผมเราเจอกันครับ แล้วครับผมตอนนี้นักเตะได้เดินลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งบรรยากาศนักเตะเดินลงสู่สนามนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักฟุตบอลของทั้งสองทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดพบเมืองทองยูไนเต็ด
มาแล้วครับพี่น้องนักเตะทั้งสองทีมได้เดินลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งนะครับบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับแล้วตอนนี้เสียงมันดังนะครับเพราะว่าเสียงผมสู้เขาบ่ได้นะครับกองเชียร์มันหลายนะครับเพราะว่าเขาฮ้องแฮงผมเสียงผมบ่ถึงนะครับอาจจะขอโทษขออภัยนะครับแต่ว่าเราจะเบิ่งบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับนักเตะลงมาสู่สนามเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอทุกท่านโปรดยืนตรง เพื่อถวายความเคารพต่อเพลงสรรเสริญพระบารมี
ขออภัยยืนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ ขออนุญาตนั่งนะครับ นี่บรรยากาศนักเตะกำลังจะลงสนามนะครับ เรียกว่าอะไรวะบอยโก เฮ้ยไม่ใช่ บอยแมน ฝั่งนั้นนะครับจะเป็น <laughs> ฝั่งนั้นจะเป็นกองเชียร์เมืองทองนะครับสีแดงๆอยู่กระเจาะหนึ่งนะครับแต่ผมก็อยู่ฝั่งเมืองทองแหละครับผมแล้วผมมานั่งฟังบีจีเจอนะครับ มันอยู่ฝั่งเจ้าบ้านได้เปรียบครับผม คนหลายครับ เดี๋ยวเราจะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับผมบรรยากาศของเรานะครับมื้อนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเบิ่งบอลนะครับผมถือว่าสุดยอดเลยครับ นั่นเป็นไอ้ตังนะครับไอ้ตังสารัช อยู่เย็นนะครับ เตะกำลังที่ลงสนามนะตอนนี้กำลัง ปรึกษากับโค้ชนะครับว่าจะเอาจั่งใดนะครับมื้อแลงเขาจะกินก้อยหรือว่ากินลาบ ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆแหล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้เราก็บ่รู้สิเว้าหยังเพราะว่าเว้าไปก็บ่ได้ยินนะครับเพราะว่าเสียงกองเชียร์มันดังแรงนะครับ โคตรดังเลยเมืองทองมานะครับเมืองทองยังดังเลยครับตอนนี้ นี่ก็อยู่ในบรรยากาศที่ รอ การเชียร์ มีการขอขมาพระเจ้านำครับตอนนี้ ไว้เจอกันนะครับผม เกือบเข้าครับพี่น้องตีออกไปข้างหลังพุ่นน่ะ <laughs> แล้วครับตอนนี้นะนักเตะเมืองทองได้บอลแล้วนะครับ
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก 3 นาที หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
บีจีปทุมยูไนเต็ด 0 เมืองทองยูไนเต็ด0
จบครึ่งแรกเรียบร้อยแล้วครับ ยังเสมอกัน 0-0 นะครับตอนนี้ขออนุญาตไปพักเบรกนะครับ ปวดเยี่ยวครับเข้าห้องน้ำก่อนจะเข้าครับแล้วเจอกันไล่ครึ่งหลังครับผม นะครับผมเกมครึ่งหลังมาฮอดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ในเริ่มเป็นเรียบร้อยแล้วครับครึ่งหลังครับผมเกมครึ่งหลังมาแล้วครับ เอาไปเบิ่งติดตามชม ไฮไลท์ครึ่งหลังกันเลยครับผม กลางไม่ได้
เมืองทองยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น และผู้เล่นหมายเลข 88 สารัตน์กัญญาโรจน์ออก และส่งหมายเลข 9 เฮนรี่ แอนิเยลงเล่นแทน ผู้ทำประตูให้กับสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดได้แก่หมายเลข 18 ปฐมพล เจริญรัตนาภิรมย์
ไม่ได้นะ
เอออยู่ไหนน่ะพื้นกระเบื้องไม่ใช่ละ ไหนไหนดูที่โต๊ะน่ะ อ้าว ก็ว่าอยู่ไม่คุ้นเลย
เอาละครับตอนนี้ครับก รถมาครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา บอลก็จบใกล้ที่จบแล้วนะครับแต่ว่าผมยางออกมาก่อนนะครับ เพราะว่า ทนความอับอายไม่ได้นะครับ เป็นยิ่งหลายคนนะครับตอนนี้เป็นทาง บีจีปทุมนะครับนำอยู่ก่อน3-0นะครับนำเมืองทอง3-0นะครับผมก็ นั่นแหละครับอย่างที่เห็นนะครับผมก็ ฝากออกมาแล้วครับ อยู่ไปกับอายเพิ่นนะครับ <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการ ความรู้สึกที่ได้มาเที่ยวบอลนะครับก็รู้สึกดีนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ได้มาเบิ่งบอลในติดขอบสนามในขณะนี้นะครับ แล้วผมก็ รู้สึกดีใจครับเป็นความฝันหนึ่งได้เข้ามาเบิ่ง มาเชียร์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าสิพาไปไสสิพาไปเฮ็ดอิหยังอีกไปแบบ แนวๆนี้นะครับแล้วเจอกันEP หน้าฝากติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
รายการเลาะๆแระๆ